อันนี้บอลูกลูกนะ
สวัสดีค่ะทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องโกโกไลท์นะทุกคนนะ เราได้นำมาของมามอบให้บ้านหลังที่สาม
โดย โอ้เด็กกำพร้า
ไม่
โดย
ตกใจเพิ่น เฮ้ย ดู ตกใจหมดเลยที่ว่าเลย
มาจับเด็กน้อย
ไปเล่น
อ่ะมีอะไรบ้างของเรา
นี่เพิ่นบ่มีหยังเพิ่นอยู่นำไปเด็กกำพร้า อ๋อเอ้ยนะครับผม
ไปเบิ้งไปเบิ้งกันดีกว่า
เออ
อันใดเด็กกำพร้าอันนี้ก็เด็กกำพร้าบ่
แม่กำพร้าเลยพ่อแม่เราเสียหมด
กำพร้า
พ่อแม่เสียเหลือผู้เดียวนี่บ่
อืม น้องคนนี้ก็
เด็ก
แต่เรา
เป็น
กำพร้า
อยู่น้ำเอ้ยนะ
อ่าเด็กกำพร้านะคะ
อ๋อเอ้ยนะ
อ่า
ไม่มีคุณพ่อคุณแม่
อืมอันนี้ก็เป็นเด็กกำพร้าอีกคู่หนึ่ง
อยู่กับญาติญาตินะคะ
ครับผม
พ่อแม่ตายปะ
เออเออ
อืม
เอา
อืมเรากินอยู่ยังได้ปะนี้เนาะ
อยู่น้ำเอ้ยเอาเอาน้องเก่งได้เอาน้องเป็นน้อง
อ๋อ
เลี้ยงน้อง
น้องหา
อ๋อ
เป็น
ฮอตปีบ่ลูก ไกวอู้แต่ละมือ
อ๋อก้อยอู้
อืม
เอาน้องนึ่งข้าวเอ่อเอาน้ำขึ้นเฮือน
โดย
ได้
เออ
ล้างถ้วยได้
อ่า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 
อันนี้อันนี้คือคือคนละหลังกันเลยเนาะคนละหลังคนละเจ้าเนาะ
โดยคนหลังเฮือนน้องอยู่ตัวน้อยที่ทางที่ตมเข้าบ่ได้เพิ่นบ่พาถ้าผมเจ้าเข้า
อ๋อ อ๋อ
ทางที่ดมบ่
แม่
เขายากบ่
เป๊ะ
เออรถนี่น่าจะเข้าบ่ได้ ทางย่างนี่ได้อยู่
อ่ะเดี๋ยวเฮาเฮา
ย่างย่างบ่
เอามอบก็เออเอาของมอบให้น้องเอง
มอบมอบตัวนี้เดี๋ยวเดี๋ยวจังพาน้องอ่ะ
โอเคโอเคเอาไปก็ได้
อ่ะเจ๊อ่ะน้องอยู่นี่ก่อนเนาะอย่าอย่า
นะครับ
อยู่ท่าอยู่ท่าเลยจงเมืองเฮือนเนาะเมืองเฮือนเจ้าเนาะ
เฝ้าไปใส่เนาะ เลย
แล้วพาไป
เดี๋ยว
อ่ะเดี๋ยวพาไปทีเดียวขี่
ให้น้องพาไป
นะครับผมเดี๋ยวเขาก็มอบของให้กับบ้านหลังนี้ก่อนนะครับอีกทีนะ
รถไปให้มันใกล้ที่สุดเนาะ เดี๋ยวมอบอยู่นี่ก่อน
ครับผมไป
เดี๋ยวอ่านี่ถ่ายอยู่นี่ก่อนเด้อ จะเฝ้าไปใส่ได้อล่ะ เออ เดี๋ยวกลัวจังไดพี่น้องเอ้ยอ่ะเตรียมเครื่อง
ข้าวสาร
เตรียมเครื่องมอบไปมอบให้เพิ่นจังหน่อยก่อน
มาม่า
เออ
อันนี้มอบก่อนเนี่ย
โอ้ไม่ต้องมอบ อันอันนี้เพิ่นอยู่หาคนให้ให้เพิ่นอีกจังหน่อยเนาะ
เอออันอันอันว่าเขาเขาเลือกจะลังเนี่ยเขาเขา
เข้า
เขาเหลือหลายอยู่
บอก
เออ นะ เอาเท่านี้เลยเนาะ
เออนั่นแหละ
อืมเอาเอา
หรือว่าให้หาไปเลย
หาหาไปนะ
หาไปเลยก็หาเนาะ
อืม
คนอยู่หาคนให้ หาถุงเลยเนาะ
เนี่ยไปโจกลูก
เด็กน้อยเด้มี จะคนนะสามเนาะ
นี่พี่นายพี่นายพอแกะกันดีกว่า
เออเอา
เอาตัวนั้นเงินนี่ขนม
นี่บอลเอาเป็นแพ็คนี้เลยเนาะ
เออ
เออเพื่อมีมีเพื่อมาเก็บรวมๆไว้
วันวัน
บ่บ่บ่
มันได้
แบ่งกันเนาะเนาะ
อืม
แบ่งกันเนาะ
แกแบ่งถึงน้อยเยอะเลยนะ
เด็กน้อยหลาย ขนมก็แบ่งกันพี่น้องเลยแค่นี้เนาะ
ตอนนี้ก็กำลัง ของนะคะ
อืม
เดี๋ยวแค่นี้เนาะ
เพื่อที่จะนำ
จัง
อันนี้
ไปให้
น้อยนี่เนาะ
ใช่เพื่อนเพิ่น
อ่าบ้านหลังที่สามนะคะของวันนี้นะคะ ก็จะมีข้าวนะคะมีขนม
มีเมียเพื่อนเมีย
ใส่นี่เอ้า
มีเครื่องนะคะหรือว่าเสื้อผ้านั่นเอง
อ่ะ
นี่เมีย
อันนี้นั่น นี่เอาเครื่องสบู่ ผงซักฟอกพี่น้อง
ก็จะมีปลากระป๋องนะคะ
อืม
มีเกลือมีผงซักผ้า
เอาเอาเอาไปแบ่งเอา เอาแบ่งนะ อันนี้ก็แป้งนัวนะครับ
ไม่ค่อยค่อยกินให้
แป้งนัว
ผงนัว
เอาเลือกไข่บัดนี้เฮ็ดจังไดจะหอดไข่
ใช่ต้องมีคนขึ้น
เอาผู้ที่อันตัวน้อยสุดผมตัวใหญ่อยู่
คอย ใส่ไข่มา
พี่เบา
ฮะ
อัน
เอาแขนยาวๆได้เปล่า
เอาอัน มาม่าเอามามึงดู
เออเอามา
เออเอามาม่ามาดูเดี๋ยวแบ่งกัน
ว่าตัวสูใส่กูเนาะ มีเข่าเนาะ
อ้าวโทรศัพท์มา
พี่น้องเอ้ย
อะไรอีกนี่
ใช่
อันนี้กาซี เอาของซอยเหลือเพิ่นเบื้องต้นไปก่อนพี่น้องเอ้ย เพราะว่าเห็นเพิ่นรับจ้างมาเมื่อนี้ก็ได้ห้าสิบบาท เป็นเงินไทยนะพี่น้องบ่หลาย นะครับก็พอได้การประทังชีวิตไปเนาะ
แกะเอา
สิว่าจังได อันนี้ก็เอาไปมอบเบื้องต้นให้เพิ่น
นี่สินะขอบใจเนาะอะไรเนาะ
อืมผู้ชายเออกางเกงผู้ชายเป็น
เออเราใส่ได้
หนึ่งสองสามสี่
เกงอะไรเป็น
ห้า
อยู่บ้านนั่นดี สองบ้าน
เอา ให้เพิ่นมารับมอบอยู่นี่บ่แล้วก็คนเข้าไปเนาะ
เล็กน้อยนี่เล็กน้อย
ไปถึงรถนะ
ด้วยนี่ เพิ่นพูดบ่
ไปเงินไปถึง
ฮะเล็กน้อย
อ่ะคนไปซะนะไปไปวางไว้ข้างหน้า
มีมีมีรุ่นนี้บ่บ่มีเนาะ
เออมีแต่ซ้ำนั้นนั่นน่ะ
เป็นผู้ชายลูกเรานะ
บ่
ใช่ย่อเนาะ
คนไป
อ่าได้แล้ว
มันทำหน้าที่ของมันนะเนี่ย อ่า เราทยอยขนของมาวางไว้
ตอนนี้ก็ทยอย ขนนะคะของที่จะนำมาให้ครอบครัวหลังบ้านหลังที่สามเนาะ
ก็จะมีข้าวสารมีผงมีเอ่อ
จะเอาพวงมา
ผงนัวขนม
ผงซักผ้า ผงนัว เกลือ ขนมเสื้อผ้า
เอาเสื้อผ้าอันเครื่องให้
มีไข่
ไว้ระบอก
เอาไว้ตรงไหนเนาะอันนี้
เนาะ เอาวางไว้นี่ก่อนครับ
ปลากระป๋อง
ไปซื้ออ่ะนะ นะเมียเจ้า
นม
เออนั่งบังเมียไว้
เอาพี่นายเอา
อืม
นั่งบังเมียไว้
นี่นะมือกล้องสาธารณะเรา
อืม
พอเจ้ามาหาเคยมาครั้งแรก
กลัวเขาไม่เห็นไข่ต้องวาง
อืม
ก็เนี่ย มาใหม่มีมาม่าขนมเด็กน้อยแล้วพวก
นะ
ผงนัวเนาะ
นี่นะคะก็ตามนี้เลยนะคะ
ส่งมอบเลยเนาะ
ปลากระป๋อง
ที่นำมาตั้งไว้
มาเดี๋ยว
อืม
ของงัวเอามาแล้ว
อ่าด้วย
เอามาแล้ว
อืม
อ่ะส่งมอบส่งมอบ
ไปไป
อันนั้น ไอ้เพื่อนออกมาบ่ดูยังไง
ไหนนะไอ้พยานแหละ
นั่งอยู่นั่นเนาะ
ออกมาเลย
เห็นอยู่บ่
ออกมาเลย
เออเอาออกมาให้เห็นหน้าเห็นหัว
ย้ำมาใกล้ๆนี่พ่อ อืม
ไม่ใกล้ๆก่อนก็ได้จ้ะ
จังหน่อย
อืม
อืม
อ่ะส่งมอบเลยเนาะ
เอาเลยเอาเลย
ขออนุญาตอันส่งมอบอันนี้เนาะเอาไว้ให้อยู่ให้กินเนาะ ครับข้าวสารกะ หาถุง
หาถุง
หาถุงแล้วก็อัน
มี
มาม่า
มีเนาะ
มีมีมี
มีอีกครึ่งครึ่งแก๊ป เนาะแล้วก็มีอัน ผงนัว
ผงซักผ้า
เครื่องซักอันแนวซักผ้าแล้วก็ขนม แล้วก็เครื่อง เครื่องซุป
อืมอืม
ปลากระป๋อง
แม่นอยู่บ่
อืม
แล้วก็นม แล้วก็เกลือเนาะ
เออ
เออเอาก็ขออนุญาต
จาก จาก เอฟ ซี ใจดีเนาะจากเป็นซอยมานะครับผม
เออส่งมอบจากอัน
อืม
คุณแม่
อังกฤษ
ประเทศอังกฤษเนาะประเทศอังกฤษ
อืมครับผม
มาจากอังกฤษ
เป็นแม่ตามานะครับ ก็ขออนุญาตส่งมอบให้คุณพ่อคุณแม่นะครอบครัวชื่อหยังเนาะนี่
สุพุย
ชื่อพุ้ยคุณแม่เด้
ดำ
ลำ
ดำ
ดำ
อืม
ดำ
อ่า
นะพุ้ยนะคุณคุณพ่อพุ้ยคุณแม่ดำเนาะ
อืม
เออเอาก็ต่อไปนี่ก็เป็นกำลังใจให้เด้อ นะครับหาอยู่หากินเลี้ยงลูกเลี้ยงเต้าเด้อครับผม
ครับผม
นะ
ขอบคุณ เอฟ ซี นะขอบคุณ
อวยพรเอฟ ซี แน่
พอได้
อันเว้าเว้า อันอวยพรแน่
โอ้ บอกบ่เก่งแบบนี้
เว้าเว้าบ่เป็นเหรอ
พูดไม่ออก อ่าบอกเพิ่นบอกเป็นนะครับ
เว้าโลดเว้าจังไดก็เว้าโลดแนวดีเว้าโลด
ให้ดีมีแห้งไว้ว่าว่า
อืม
เออ
จะว่าไปให้เพิ่น
เอาอวยอวยพรเพิ่นแน่จังน้อย
ไหนก็นะ
อวยพรภาษาโซก็ได้บลูก็ได้เอ้า
อ่า
โชว์โชว์หรอวะ
เออ
อ่าโชว์โชว์บนโชว์บน
เอาอวยพรเป็นภาษาวิวิไลก็เว้นนะ
โชว์โชว์บน
โดโซวิไลก็เว้น
มันบอกบ่เก่งเนาะ
โอเคครับนะก็เพิ่นก็เฮาเข้าใจนะว่าเพิ่น
เออ เกินพี่น้อง
เพิ่นบ่กล้าเว้านะเพิ่นเขินเพิ่นเขิน
เด้อขอให้ร่ำให้รวย
เออนี่ล่ะแมน
นะเออนั่นแหละมันรู้เออนั่นแหละ
ถูกต้องแล้ว
อ่า
เออพอให้เพิ่นนะเพิ่น
เราไม่รวย
คอยลำให้รวย
ขอให้ร่ำให้รวย
สุขภาพแข็งแรงเนาะสุขภาพแข็ง
อืม
ขอสุขภาพแข็งแรง
แรง เออนะครับผม
อืม
ขอให้ อยู่ดีมีแรงเด้อขอบใจหลายๆ
เลย
อืม
เข้าใจหลายๆครับผมอ่ะโอเคนะเพิ่นก็ว่าบ่เก่งนะครับผมครับ
เอาเอาเอา ไปไป
อืมอ่ะ
ไป
ก็โอ
เพิ่
เลยเด้อ
เคนะครับผมครับผมครับรอครับรอ
นก็ ซึ้งน้ำตาสิไหลแล้วเพิ่นก็ได้
อ่าทีนี้เราก็ดีใจเห็น
ดีใจพี่น้อง
เนาะ
เห็นรอยยิ้ม
อันอันนี้เก็บเก็บเก็บเอาเด้อเนาะ
อ่ะ ไปกันต่อค่ะทุกคนสำหรับคลิปนี้ขอจบเพียงเท่านี้ขอบคุณค่ะ
ก็ฝากคลิปไว้เท่านี้นะ